มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือใส่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เสียบสายเข้าไป จะมีสายตัว ตัวล็อกสายอยู่แล้วนะครับ มันจะตรงอยู่แล้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง NBLife Channel เหมือนเดิมนะครับ มากับบรรยากาศหนาวๆ ตอนเช้าๆ เหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะมารีวิวพัดลมนะครับ อากาศหนาวๆ แต่มารีวิวพัดลมกันนะครับ วันนี้เป็นพัดลมโซล่าเซลล์นะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ เพิ่งได้มาเลย นี่นะครับ นี่นะครับ เพิ่งได้มา เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยครับ แกะกันเลย ก็จะเป็น กันกระแทกนะครับ ทีนี้เราแกะออกมา ก็ห่อมาดีพอสมควรครับ สุดยอดเลย พัดลมในตำนาน ส่วนใหญ่เขาจะซื้อกัน ก็เลยซื้อมาให้รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูครับ ว่าจะเป็นยังไง เราแกะแบบโหดๆนะครับ แบบยาวๆเลย นี่นะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นพัดลม โซล่าเซลล์นะครับ โซล่าเซลล์ตัวนี้ยี่ห้อวูดกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจผมอ่านไม่ถูกเหมือนกัน นะครับ มีวิธีประกอบมาให้ด้วย น้ำหนักก็ตามนี้เลยครับ นี่ครับ สามกิโล ขนาดอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละครับ ประมาณนี้เลย นี่คือเป็นพัดลม โซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับทีนี้ คือปล่อยยาวๆเลยนะครับ ไหลไปยาวๆเลย จะได้เห็นด้วยกันเลย นี่นะครับ ได้มาก็จะมีหลอดไฟสองหลอดนะครับ หลอดไฟสองหลอดวางไว้ก่อน แล้วก็กันกระแทกนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่ใช่ละ แล้วก็ตัว มอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์นี่นะครับ มอเตอร์ แล้วก็มีสาย สายเสียบ ตรงนี้ครับ ก็ตัว พัดลมนี้นะครับ เป็นตัวแกนพัดลมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้น่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือเปล่า ผมดูก่อน เป็นแผงชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูสเปคเลย อันนี้ได้สามวัตต์นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีอากาศหนาว <laughs> น่าจะเป็นหวัดนิดหน่อย นี่ครับสามวัตต์นะครับเก้าโวลต์นะครับผม แล้วก็ดูได้เลยครับ นี่ครับชาร์จเข้าได้สิบโวลต์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้นะครับ อ๋อลืมบอกไปอีกนิดนึงคือ ขานี้ข้อดีคือจะตั้งได้ด้วยนะครับ จะเป็นแบบนี้ตั้งได้เลย เราตั้งไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ตัวโครงพัดลมโครงพัดลมแล้วก็ นี่นะครับ เป็นโครงพัดลม ตัวเปิดปิด นะครับ นี่นะครับ หากล้องไม่เจอ แล้วก็สุดท้ายคือพระเอกของเรานะครับ สุดท้ายเลย เป็นตัว ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ คือจะเป็น ตัวควบคุมทุกอย่าง จะมีอะไรทุกอย่างในนี้เลย นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นแบตนะครับ เป็นแบต แบตเตอรี่อยู่ในนี้ครับผม นี่คือเราไม่ต้องแกะก็ได้ นะครับ ก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาคัตเตอร์กรีดออกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะมาประกอบต่อเลยนะครับ เราจะไม่ตัดต่อเลยนะครับ จะเอาง่ายๆไปเลย คืออาจจะยาวนิดนึงนะครับ อาจจะยาวหน่อย ก็น่าจะ ไปได้เรื่อยๆ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยวันนี้ นี่นะครับ เรา อันแรกเอามาใส่ตรงนี้ นี่นะครับ ใส่แบบนี้เลย ใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็เอา น่าจะตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับ หมุนเข้าไปนะครับ เอาพอตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้อง ต้องแน่นมาก มันจะพัง แล้วก็ต่อไปคือใบพัดนะครับ ใบพัดใส่เข้าไปจะมีล็อกอยู่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ล็อกตัวนี้ แล้วก็ล็อกตัวนี้ ล็อกตัวนี้ อ๋อ ไม่เห็นกล้อง นี่ครับ ใส่เข้าไป ให้ตรงนะครับ ตรงแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ใส่ไปตรง ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย ใส่หมุนเหมือนเดิมครับ อ๋อ นี่ต้องหมุนทวนเข็ม ไม่ใช่หมุนตามเข็ม แล้วขอจับนิดนึงนะครับ จับตรงนี้หมุนนิดนึง พอตึงมือก็พอนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้ว อันดับต่อไปคือเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้เข้าไป ก็ดูให้มันตรงๆนะครับ ตรงนิดนึง ใส่เลย ตัวนี้มันล็อกอยู่นี่ เดี๋ยวผม ขออนุญาตไปเอาไขควงก่อนนะครับ พอดีมันต้องใช้ไขควงตรงนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวขอตัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปเอาไขควงแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับหลังจากที่ เราวิ่งไปเอาไขควงประมาณ สามพัน กิโลก็ได้มาแล้วครับประกอบเรียบร้อย นี่นะครับ พัดลมอูกี้ มาดูกันเลยครับขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือใส่ตัวนี้นะครับ นี่เลยครับ เสียบสายเข้าไป จะมีสายตัว ตัวล็อกสายอยู่แล้วนะครับมันจะตรงอยู่แล้วครับผม ก็ดูเหลืองคือเหลือง ดำแดงคือดำแดงนะครับใส่เข้าไป นี่นะครับก็ล็อกแล้วนะครับเรียบร้อย แล้วก็เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลย นะครับนี่ครับใส่เข้าไป กดเลยครับ กดเลย ขั้นตอนนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกดดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมกด ค่อยๆกดลงแล้วก็ นี่นะครับเดี๋ยว กดให้ดูเลยอ๋อ อ๋อกดไม่ลงนะครับ กดไม่ลงกดยากมาก กดไม่ลงเลยครับ เดี๋ยวขอไปนั่งกดดีๆก่อนนะครับ กดยากมาก ครับ โอเคครับกดเอาซะเหนื่อยเลยนะครับกดยากจริงคือ ตัวประกอบมันจริงมันจะยากอยู่สองที่ครับ ตัวตัวนี้นะครับ ตัว ครอบตัวนี้แล้วก็ ตัวกดตัวนี้ครับต้องกดแรงๆกดแรงจริงครับถึงจะได้ นี่นะครับ มารีวิวกันเลยครับ คือ ตัวนี้จะใช้ไฟบ้านได้นะครับไฟบ้านได้ ไฟบ้านนี่เสียบไฟบ้านนะครับปลั๊กนี่เลย คือ เสียบไปชาร์จไปก็ได้ครับ แล้วก็ชาร์จตัว ดี ซี เก้าโวลต์ตัวนี้ก็ได้ครับ ดี ซี เก้าโวลต์แต่ไม่รู้ว่า ไม่มีสายธรรมดามาให้นะครับจะมีเป็นเฉพาะโซลาร์เซลล์ เสียบโซลาร์เซลล์นะครับ เก้าโวลต์โซลาร์เซลล์ตัวนี้ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ เสียบไปคือเสียบไปชาร์จไปใช้ไปก็ได้นะครับ นี่นะครับเสียบเลย นี่ครับ แล้วก็ตัวโซลาร์เซลล์แล้วก็ กางได้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้ไม่รู้เห็นไหมนี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วไฟตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ นี่คือชาร์จนะครับ ชาร์จได้ ถามว่าเข้าดีไหมก็ผมว่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่ามันลมมันหนาวนิดนึง ก็เลยหมุนเอง นี่คือประมาณนี้ครับ ชาร์จได้ ชาร์จไฟบ้านได้ แล้วก็ตัว เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูอีก คือตัว ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี คือ ห้าโวลต์ คือใช้ชาร์จโทรศัพท์เหมือนเป็น power bank ได้เลยครับผม แล้วก็ตัวนี้มาดูตัวนี้ต่อนะครับ เป็นหลอดไฟ มีสองหลอด ไม่เห็น นี่นะครับ หลอดไฟสองหลอด ก็งานก็โอเคนะครับ มีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่ครับ สว่างพอสมควรนะครับ สว่างมากด้วย อันนี้ตอนเช้าแล้วก็เลยไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับผม ได้สองอันนะครับ นี่ได้สองชุด สองชุดนะครับ สองชุด อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนั้น iPad ไม่เกี่ยวนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูกันเลยว่ามันใช้ยังไงบ้างนะครับ มีอยู่สามปุ่มนะครับ คือปุ่มนี้คือปุ่ม on กับปุ่ม off แล้วก็มันจะมีสองเบอร์ คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สอง แล้วก็ตัวนี้คือกดสาย ตัวนี้คือ แอล อี ดี มันจะมีไฟ แอล อี ดี เราดู แอล อี ดี นะครับ นะครับ อันนี้คือ step หนึ่ง อ้าว มี step เดียวครับ แอล อี ดี ตัวนี้มี step เดียวนะครับ มี step เดียว แล้วก็ตัวนี้เปิดนะครับ เปิด นี่ครับ คือเบอร์หนึ่ง แล้วก็ถ้าเปิดอีกคือจะเป็นเบอร์สอง นี่ครับ เบอร์สองจะแรงมาก ตามสเปคเขาบอกว่าได้ประมาณห้าชั่วโมง ถ้าเป็นเบอร์หนึ่ง ถ้าเป็นเบอร์สองจะได้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบตด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไปนานๆแบตมันก็เสื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแบตให้ดูว่าเขาใช้แบตประมาณไหน แล้วก็มีสายได้นะครับ เดี๋ยวลองกดสายดูไม่รู้จะใช้ได้ไหม นี่ครับ สายได้ด้วย โอ้สุดเลย สุดจริง นี่นะครับ แต่ที่จริงคือมันมีหลายๆแบรนด์ที่ทำเหมือนกันนะครับ ผมคือผมเลือกซื้อแบรนด์นี้เพราะว่าผมคิดว่ามันถูกสุดแล้ว แล้วก็คุณภาพไม่น่าจะต่างกันมากครับ มีหลายๆแบรนด์ที่ทำเหมือนจะสั่งมาจากโรงงานเดียวกันครับ คิดว่านะครับ แค่ไปตีตรงนี้เป็นคนละแบรนด์เฉยๆ ก็แล้วแต่ชอบครับ ก็จะรีวิวก็ประมาณนี้ครับ พัดลมแคมปิ้ง ผมว่าน่าจะจบดีครับตัวนี้ ใช้ได้นาน คือจบทริปได้เลย หรือว่าเรากลัวมันแบตหมดเราก็เสียบชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยได้ครับ นี่คือข้อดีครับ ถามว่าตัวนี้ชาร์จได้เร็วไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะเร็วมาก แต่ก็พอใช้ได้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวผมแกะแบตให้ดูเลยนะครับ เอาแบบจะๆเลย จะได้รู้ว่า ประมาณ กี่มิลลิแอมป์นะครับ แบตอยู่ด้านล่าง ไม่รู้ประกันจะหมดไหมนะ แต่ผมจะแกะเลย ไม่เป็นไร ดูกันเลย ไม่ออก เดี๋ยวนะครับ กำลังแกะก่อน ไขควง โอ้ย แตกแตกแตก นี่นะครับ แบตก็ทั่วๆไปครับ แบต ตามสเปค เป็นแบตหกโวลต์ นะครับ แบตหกโวลต์เห็นไหมครับ นะครับ เหมือนเราจะเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ถ้า แบตเสื่อมอะไรเราก็น่าจะเปลี่ยนได้ครับผม แล้วมันมายังไงเนี่ย อย่างนี้ เดี๋ยวนะครับ ผมประกอบใส่ก่อน ช่องผมแบบนี้ครับ เรียวๆเลย จบง่ายๆนะครับ ไม่รู้ประกันจะหมดไหม ไม่หมดหรอกมั้ง คิดว่า ไม่เกี่ยวหรอก ถอดดูเฉยๆ นี่นะครับ ขันไม่ค่อยเข้า ไม่ถนัด เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมาดูกันที่ราคานะครับ รีวิวดีต้องมีราคาครับผม ตัวนี้ผมซื้อมา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เท่าที่ดูคือเป็นตัวที่โอเคที่สุดแล้วก็ถูกที่สุด ในตลาดแล้วนะครับ สั่งจาก Shopee นะครับ Shopee ก็ลองค้นหาดู พัดลมโซล่าเซลล์พัดลมโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ สุดท้ายก็ฝากช่อง NBLife Channel ด้วยนะครับ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าคลิปหน้าเราจะรีวิวอะไรต่อนะครับ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ